รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับสู่รายการสถานีเทศบาลค่ะนะคะเราเจอกันในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ทาง NBT ค่ะวันนี้ดิฉันมาอยู่ที่เทศบาลตำบลแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะสำหรับที่นี่นะคะเป็นจุดที่ท่านนายกเทศมนตรีบอกว่าอยู่ชายแดนนั่นแหละนะคะแต่ว่ากลายเป็นว่าเป็นชายแดนที่เจริญมากในตอนนี้นะคะในวันนี้ตามดูผู้นำค่ะเราจะได้พบกับท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดจังหวัดตากท่านนายกอาร์ตหรือว่าดร.ชัยนรงค์มะเดชะค่ะส่วนช่วงโชว์ของดีค่ะเป็นเรื่องที่เราต้องยกนิ้วให้เช่นเดียวกันนะคะกับเรื่องการบริการการศึกษาแก่ชุมชนค่ะก่อนอื่นไปหาท่านนายกกันก่อนมาถึงที่นี่แล้วไม่หาเจ้าบ้านได้ยังไงนะคะไปพบกับท่านนายกช่วงตามดูผู้นำกันเลยค่ะ ช่วงตามดูผู้นำ สวัสดีค่ะท่านนายกค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณโอ๊ตครับ
ค่ะจากรายการสถานีเทศบาลค่ะ
ครับยินดีต้อนรับครับเชิญคุณโอ๊ตนั่งครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ค่ะเราอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะดร.ชัยนรงค์มะเดชะค่ะโอ้โหชื่อยาวมากค่ะ
ครับผม
มีชื่อสั้นๆไหมคะท่านนายก
ก็นายกอาร์ตครับ
ชื่อเล่นนั่นเอง
อะไรชื่อเล่นนะฮะ
ค่ะนายกอาร์ต
ครับผม
อ๋อค่ะท่านนายกเป็นคนที่นี่ตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าคะ
ครับก็ผมเป็นคนที่นี่กำเนิดเลยนะฮะ
ค่ะอยู่แม่ระมาด
อยู่แม่ระมาดเลย
ที่บ้านท่านนายกทำอะไรอะคะ เป็น
คือผม
เกษตรกรหรือทำค้าขายคะ
เป็นลูกแม่ค้าในตลาดธรรมดา
อ๋ออยู่ในตลาด
เป็นลูกแม่ค้าขายของธรรมดา
ค่ะ อืม
ไม่มีฐานการเมืองไม่มีทุนทางสังคม
ค่ะ
ไม่มีฐานะทางสังคมเป็นคนธรรมดาทั่วไปสามัญชนนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะแต่ตอนนั้นก็ตัดสินใจที่จะไปอยู่กรุงเทพ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็คิดว่า กรุงเทพน่าจะเป็นสิ่งที่เราไปแสวงหาความก้าวหน้า
ค่ะ
เพื่อพัฒนาตัวเองด้านการศึกษา
อื
ด้านสังคมให้มากเพิ่มขึ้นนี่ครับก็เลยไปเรียนนิติศาสตร์ที่ราม
ม ค่ะ เออ ค่ะ
จริงๆทางบ้านเนี่ยอยากให้เราเป็นข้าราชการ
ค่ะ
คือข้าราชการนี่คืออาชีพ ที่พ่อแม่ใฝ่ฝันอยากให้ลูกไปเป็นข้าราชการเนื่องจากว่ามีความมั่นคงมีสวัสดิการที่ดีก็คือว่าง่ายๆภาพเขาก็คือเป็นเจ้าคนนายคนอะไรเงี้ยนะครับอยากให้เป็นถ้าทำงานราชการเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องมาอยู่ในกรอบ ซึ่งผู้บังคับบัญชาจะต้องสั่งให้เราปฏิบัติความคิดความอ่านเราก็คงไม่ได้สะท้อนอะไรต่างๆก็ทำในหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม่ไปเป็นราชการ
ค่ะ
ตัดสินใจมาอบรมตัวทนายนะครับผมก็เป็นทนายความอยู่ที่กทมประมาณปีนึง
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน
ก็ช่วงนั้นเนี่ยครับ ประเทศไทยก็มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ก็มีพอปี 42 เนี่ย <coughs> มีพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะ
ค่ะ
จากสุขาภิบาลเป็นเทศบาลทั่วประเทศเลย
อ่าค่ะ
เปลี่ยนแปลงก็คือว่าง่ายๆเทศบาลทั้งหลายในประเทศนะครับที่เป็นสุขาเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นท้องถิ่นหมดเป็นเทศบาลหมดเลย และ
อืม
รัฐธรรมนูญเนี่ยก็กำหนดชัดในหมวด 9 เนี่ย2มาตรา 282 90 เนี่ย ให้องค์กรท้องถิ่นเนี่ยครับ
ค่ะ
มีอำนาจในการจัดการบริการสาธารณะ
อืม
คือกำหนดนโยบายในการบริการสาธารณะประชาชนในพื้นที่ตัวเองได้อย่างอิสระ
ค่ะ อืม
ผมคิดว่าถ้าเรามาอยู่จุดนี้เนี่ย
ค่ะ
เราน่าจะ ช่วยชาวบ้าน แล้วก็ทำความเท่าเทียมให้กับพื้นที่เราได้อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะทีนี้พอเห็นสิ่งที่มันเขียนเอาไว้เนาะในรัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะท่านนายกได้ลงสมัครเป็นนายกเลยไหมตัดสินใจกลับบ้านแล้วเลยไหมฮะหรือว่าไปลงตำแหน่งอื่นก่อนทางการเมืองท้องถิ่น
ครับ คือช่วงนั้นเนี่ยกลับมาเนี่ยก็มาดูในพื้นที่ประมาณ3 เดือน
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยยังมาจากสภาอยู่
อ๋ออ่าค่ะ
ก็คือว่าง่ายๆชาวบ้านเลือกสท
ค่ะ
เลือกผู้บริหาร
อ่า
ผู้บริหารมาจากสภา
ค่ะ
นะฮะ ก็ผมก็ไปลงสท
อืม
ไปลงสทก็ได้รับเลือกเป็นอันดับ2
ทั้งที่เราไปอยู่นะ
ฮะ
ต่างเมืองตั้งนานเนาะ
ก็คือผมคิดว่าชาวบ้านที่เลือกผมเนี่ยไม่ได้เลือกเพราะผมมีฐานการเมืองนะเลือกว่าผมจบปริญญาตรีเป็นทนายความ
ค่ะ อ่า มีความรู้ด้วยเออ
มีความรู้เพราะว่าคนมีความรู้ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มาเล่นการเมืองเพราะตรงนั้นก็เป็นช่วงที่ลองผิดลองถูกอยู่
อ๋อซอยนู้นเหรอ ค่ะ
การเมืองไม่น่าสนใจหรอกคนส่วนใหญ่ที่มีความรู้เนี่ยพ่อแม่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเอาไปเป็นราชการหมด
อืม
เพราะอยากเป็นเจ้าคนนายคนนะเขาก็ไม่ให้ลูกมาเล่นการเมืองหรอกและการเมืองช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เริ่มต้นของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นและคิดว่าเด็กๆหรือว่าคนรุ่นใหม่เขาคงไม่คิดมาเล่น
นะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีใครมาเราคนเดียวในแผงที่จบปริญญาตรี
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นตรงนี้ที่ได้รับเลือก
แต่ ใช่แต่ว่าคนที่อายุยังน้อยคนนี้แหละนะคะ อีกไม่กี่เดือนเหรอคะก็ได้ไปเป็นนายกหรือเปล่า
ประมาณ 6 เดือนฮะ
ประมาณ6 เดือนเท่านั้นเอง
สภาก็ ก็มีเสียงเอกฉันท์12 เสียงให้เป็นนายกทุกฝ่ายก็บอกว่าให้เป็นไปก่อน
ค่ะ
คงไม่เกิน 3 เดือนอะไรเงี้ย
<laughs> นี่ ท่านผู้ชมคะคือเป็นไปก่อนของท่านเนี่ยค่ะตอนนี้เป็นมากี่สมัยแล้วคะ
ตอนนี้เป็นไป4 สมัย
ค่ะนี่คือเป็นไปก่อนนะคะ
แล้วก็รักษาการถ้ารักษาการนี้ด้วยก็5 สมัย
<laughs> 5 สมัยรวมแล้วประมาณกี่ปีแล้วคะนี่
17 ปีกว่า 17 ปีกว่าครับ
โอ้ เท่ากับเด็กม.ปลายคนหนึ่งเลยนะคะคือท่านนายกเนี่ยทำงานไม่ได้ว่า มีความร่วมมือจากชาวบ้านเท่านั้นนะแต่ก็ยังมีส่วนที่มาสนับสนุนในการทำงานของท่านด้วย
ครับ
ค่ะ
คือ <coughs> นอกจากเรา จะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนนะครับการมีส่วนร่วมชุมชนอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้ความสัมพันธ์กับผู้ใต้บังคับบัญชาเราด้วย
ค่ะ น่า
สายสัมพันธ์มันต้องมีนะฮะ กับระดับเดียวกันใช่ไหมครับก็เพื่อนร่วมงานพวกสทพวกอะไรก็มีสัมพันธ์ที่ดี
ค่ะ อืม
ระดับผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยครับก็มีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยข้างบนก็ต้องสัมพันธ์ที่ดีด้วย
ค่ะ อืม
นะฮะก็อย่างพนักงานเนี่ยครับเราจะให้เขาเนี่ยมีอิสระในการคิดการทำ
อืม
เรามอบอำนาจเป็นหลัก
ค่ะ
คือทุกคนเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะคิดจะทำได้เต็มที่ตามหน้าที่ของเขา
ค่ะ
ผลงานที่เขาคิดมาเขาทำมาเนี่ยให้กับชาวบ้านเนี่ยก็เป็นส่วนของเขาเขาก็คือคนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือประชาชน
อืม ค่ะ ท่านนายกคะวิสัยทัศน์เวลาที่ท่านมาทำงานให้กับชาวบ้านคืออะไรคะที่วางไว้อะค่ะ
เทศบาลแม่ระมาด เมืองน่าอยู่ สู่เมืองแห่งคุณภาพชีวิต
อ๋อ
นะครับ ชุมชนร่วมคิดร่วมทำ
ค่ะ
ผู้นำมีศักยภาพ
อืม
สร้างรากฐานชาติประชาธิปไตย
อืม
ใส่ใจในบริการสาธารณะ
ค่ะ
เมืองธรรมะพระพุทธรูปหินอ่อน ก็คือเทศบาลแม่ระมาดเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยว ก็คือ พระพุทธรูปหินอ่อนวัดดอนแก้ว
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับเป็นพระพุทธรูปหินหยกขาว ซึ่งแกะสลักเมื่อ 90 ปีที่แล้วที่พม่า
อืม
แล้วก็ ครูบาขาวปีนะครับครูบาขาวปีครูบาพิชัยขาวปี
ค่ะ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ครูบาศรีวิชัย
ค่ะ
หลังจากที่ท่านเนี่ยครับได้สร้างดอยสุเทพพระธาตุดอยสุเทพร่วมกับครูบาศรีวิชัยเสร็จเนี่ยท่านก็ได้ธุดงค์มาเป็นเจ้าวาดที่นี่
ค่ะ
ท่านก็มาสร้างแม่ระมาดสร้างโรงเรียนสร้างวัดแห่งแรกคือวัดดอนแก้ว
เมื่อกี้เป็นวิสัยทัศน์
ครับ
ส่วนของนโยบายที่ เป็นการทำงานให้กับประชาชนแล้วค่ะ
ที่เราคิดว่าเราทำเด่นๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้สูงอายุเรื่องอะไรอะก็คงทำเหมือนหลายๆเทศบาลสวัสดิการผู้สูงอายุอะไรต่างๆเนี่ยเด็กเยาวชนแต่สิ่งหนึ่งที่เราเคยทำนั่นก็คือชมรมอุ่นไอรัก
ค่ะ
อุ่นไอรักเนี่ยครับ <coughs> เราเอาเด็กกำพร้าทั้งหมดเนี่ย ที่อยู่ในเมืองเราเนี่ย
ค่ะ
เด็กกำพร้าที่พ่อแม่เลิกกันครอบครัวไม่ครบเนี่ยฮะหรือบ้านแตกหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
คือเด็กกลุ่มนี้เราได้ศึกษาแล้วว่า เป็นเด็กกลุ่มเป้าหมายที่จะสร้างภาระให้สังคมผมก็เลยว่าเอ๊ะถ้าเราแก้ไขปัญหานี้ได้
ค่ะ
เอาเขามาดูแลอะไรเงี้ยก็คงจะทำให้สังคมมันดีขึ้น
ค่ะอืม
แต่โครงการมันก็สะดุดนะ กฎระเบียบบอกว่า
อืม
ท้องถิ่นไม่มีอำนาจทำนะ
อ๋อ
การซื้อของให้เด็กอ่ะมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของพช.เป็นเรื่องของกรมพัฒนา
อืม กลุ่มอื่นอืม
สังคมเงี้ยครับต้องมาดูแล เขาก็ไม่ให้เราจ่ายเบี้ยยังชีพ ไม่ให้จ่ายเบี้ยยังชีพ ไม่ให้เราซื้อของแจกเด็ก เราก็เลยต้องหยุดก่อนเพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือในการที่ไปทำกิจกรรมกับเด็ก
อืม อืม ช่วงโชว์ของดีนะคะในช่วงหน้าท่านนายกอาร์ตเมื่อสักครู่เกริ่นมานิดนึงนะคะพูดเรื่องการศึกษาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาที่ท่านจะโชว์กับเราในวันนี้นะคะ
การบริการการศึกษาให้กับชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่ค่อยซึ่งอาจจะเป็นการจัดการที่เล็กๆกระทัดรัดตามสภาพพื้นที่
น่ะ ค่ะ
แต่อาจจะเกิดประโยชน์ ให้กับคนพื้นที่ได้และจะเป็นรากฐานให้กับ
ค่ะ
ในด้านการศึกษาพัฒนาการศึกษาให้กับประเทศชาติได้
ค่ะไปไม่ไกลใช่ไหมคะ
คน อยู่ในนี้เลยฮะ
ข้างล่างนี่เองนะ <laughs> ค่ะ
อยู่ในนี้เลยอาคารมี4ชั้น นะฮะก็ชั้นใต้ดินแล้วก็จะเป็นห้องเรียน
อ๋อมีชั้นใต้ดินได้ค่ะงั้นเดี๋ยวให้ท่านนายกอาร์ตพาไปหน่อยนะคะช่วงโชว์ของดีค่ะการบริการการศึกษาแก่ชุมชนนะคะ
ได้ครับได้ครับ ครับ ครับ
ไปติดตามเลยค่ะ
ครับ
ช่วงโชว์ของดี ช่วงโชว์ของดีค่ะตอนนี้เราออกมาจากห้องท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดแล้วนะคะท่านนายกอาร์ตค่ะดร.ชัยนรงค์มะเดชะตอนนี้ลงมาอยู่ข้างล่างนะคะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากนะคะเพราะว่าโชว์ของดีในวันนี้ของที่นี่ก็คือการบริการการศึกษาแก่ชุมชน ท่านนายกมีแนวทางในเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็คือพอโครงสร้างพื้นฐานแก้ปัญหาให้ชาวบ้านได้ระดับหนึ่งละ
ค่ะ
นะครับเกือบจะ 100% นี้เราก็มาคิดว่าเราจะพัฒนาคนได้ยังไง
ค่ะ
นะฮะก็เลยมามองเรื่องการศึกษานะฮะการศึกษาเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนใช่ไหมครับการศึกษาคือการพัฒนาคน
ค่ะ อืม
การศึกษาเนี่ยเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศชาติด้วย
ค่ะ
ก็เลยว่าถ้าคนเนี่ยมีการศึกษาเนี่ย ก็จะเป็น พื้นฐานกับชีวิตของคนคนนั้นเนี่ยให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายกว่าคนอื่น
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้การศึกษาที่สถาบันการศึกษาต่างๆจัดเนี่ย มันก็ไม่ได้สะดวก สบายนะฮะ
ค่ะ
มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้พี่น้องประชาชนไม่สามารถไปเรียนได้ ระยะทาง นะครับในเรื่องความพร้อมของครอบครัว ในด้านเศรษฐกิจครอบครัวการเงินอะไรเงี้ยก็ไม่พร้อมเรื่องงานหน้าที่ก็ไม่สามารถที่ไปเรียนได้
ค่ะ
พอเรามาจัดอย่างเงี้ยเทศบาลก็เลยมีแนวคิดว่าอ่ะ ลองไปหาความร่วมมือดูก็เลยไปเจรจากับการศึกษานอกโรงเรียนกศน.นะครับแล้วก็วิทยาลัยชุมชนนะครับแล้วก็มหาลัยชีวิต
ค่ะ
อาจารย์เสรีพงษ์พิษนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
มีสถาบันการศึกษาพิเศษ
ค่ะ
ที่ศึกษาสำหรับคนพิการ
อืม
นะครับแล้วก็กระทรวง ICT
ค่ะ
เราก็หลังจากเจรจาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไป present อะไรต่างๆเนี่ย ให้แสดงว่าเทศบาลมีความพร้อมที่จะการศึกษา ปรากฏว่าเราก็ได้รับความร่วมมือได้รับความเห็นชอบจากสภามหาลัยนั้นๆทำ MOU ร่วมกับเรา
อืม
ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับเทศบาลแม่ระมาด
ค่ะ
วิทยาลัยชุมชนตากเนี่ยก็มาจัดอนุปริญญา
อืม
หน่วยจัดแม่ระมาดที่นี่
ค่ะ
ก็เริ่มปี 53พอเริ่มมาเนี่ยเราก็เริ่มคนใกล้ตัวก่อนส่วนใหญ่นักศึกษาที่นี่เนี่ย
อ๋อ ใช่ไหมคะ ค่ะ
จะเป็นคนทำงานหมดเลย
ค่ะ
มันจะมี คือเป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้นำชุมชนเนี่ยครับ
ค่ะ
อย่างกรณีของนักศึกษา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ในนักศึกษาปัจจุบัน
เป็นสารวัตรกำนันค่ะ
สารวัตรกำนันนี้
นี่สารวัตรกำนันสวยไหมคะ
<laughs> สารวัตรกำนันนี้เขาก็จะมาถ้าเขาจบอนุปริญญาเนี่ยครับ
ค่ะ
อนาคตเขาก็ขยับจากท้องที่เนี่ยมาเป็นผู้นำท้องถิ่นได้
ค่ะตอนนี้เรียนชั้นอะไรคะ
ปีหนึ่งค่ะตอนนี้
ปีหนึ่งของ
ค่ะ
วิทยาลัยชุมชนหรือว่า
วิทยาลัยชุมชนค่ะ
อ๋อค่ะมาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดแล้วก็ทีมงาน
ค่ะ
ทุกท่านที่เปิดโอกาสให้เรา ให้สำหรับคนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาอย่างพวกเราอย่างหนูนะคะก็คือ อาจจะเนื่องจากทำงานทั้งวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์แหละเรามีโอกาสเราก็เลยมาเข้ามาเรียนตรงนี้ได้
อ่า ค่ะ
ประหยัดค่าใช้จ่ายที่สำคัญแล้วก็อาจจะแบบ เรียนแล้วทำให้เราเสริมความรู้
อ่าค่ะ
พัฒนาตนเองจากผู้นำระดับหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะให้เราได้มีโอกาสที่จะ วันข้างหน้า ให้ดีกว่านี้แล้วก็เสริมความรู้ตัวเองในอีกระดับหนึ่งอัพตัวเองขึ้นอีกระดับหนึ่ง
อืม ค่ะอีกท่านหนึ่งเป็น
สารวัตรกำนันเหมือน
อ๋อค่ะอันนี้จะมีสวยที่หนึ่งกับสวยที่สองนะคะ
กัน
สองตำบลนะสองตำบล
ค่ะของหนูนี่คือจบกศนแม่ละมาดนี่เหมือนกันค่ะ
ที่นี่เหรอคะอ๋อค่ะ
ค่ะที่นี่เหมือนกันแล้วก็ตั้งใจจะมาเรียนที่นี่ให้จบ
ค่ะ
ปริญญาเลย
อยู่ปีอะไรแล้วคะตอนนี้
ปีที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ
อ๋อเป็นเฟรชชี่ค่ะ
เพราะว่าเราเสีย ก็ต้องขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีที่ได้มอบโอกาสตรงนี้ให้กับเราทุกคนแล้วก็น้องๆนักศึกษาอีกหลายคนเนาะ
ค่ะ
ที่ได้มาเรียนตรงนี้
ค่ะ
การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรามากค่ะเพราะว่าเราต้องพัฒนาหมู่บ้านด้วยแล้วก็แม้กระทั่งครอบครัวของตัวเองด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้เป็นนักศึกษาปัจจุบันนะคะท่านนายกแล้วก็มีอดีตด้วยนะคะ
ครับ ตรงนี้รุ่นลูก
รุ่นลูก
แต่มาดูรุ่นลายคาม
รุ่นอะไรคะ
รุ่นลายคามรุ่นอาวุโส
<laughs> หนูก็ไม่กล้าพูดหนูก็หวาดเสียวเดี๋ยวจะออกจากแม่ละมาดไม่ได้
รุ่นอาวุโสครับผู้อาวุโส
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวหนูส่งไมค์ค่ะ
อันนี้เป็นอดีตฮะอดีตละเป็นบัณฑิตละ
ค่ะ อ๋อเป็นบัณฑิตก็คือจบปริญญาตรี
ค่ะ
ค่ะ ท่านประธานสภาเนาะค่ะ
ก็ ก็ ค่ะเป็นประธานสภาอยู่ที่นี่ค่ะ
ค่ะ
อาชีพก็ค้าขายพืชไร่ค่ะ
อ่าค่ะ
ก็เป็นโอกาสดีอะค่ะที่ได้เรียนตรงนี้ อายุมากแล้วเนาะถ้าจะไปเรียนที่อื่น
ค่ะ ประมาณ17 ใช่ไหมคะเท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่คะ อายุนี้อายุเท่าไหร่
<laughs> เอาต้นๆเนาะ
ต้นๆค่ะ
ต้นๆนะ50กว่าก็แล้วกันกว่าเท่าไหร่ก็ไม่ขอบอกเนาะ
50 ค่ะเลยหลักสี่อ่ะ
<laughs> ก็ค่ะก็เป็นโอกาสที่ดีอะค่ะ
ค่ะ
ในความคิดนี่ก็ไม่ได้ว่าจะได้เรียนตรงนี้อยู่เนาะก็ อายุ อายุขนาดนี้แล้วก็ไปเรียนที่อื่นนะคงไม่สะดวกก็ไปอยู่กับรุ่นลูกรุ่นหลาน
ค่ะ
ก็คงมันไม่ค่อยเหมาะสมไม่ค่อยสะดวกด้วย
ค่ะ
แล้วก็ดีโอกาสดีที่ท่านนายกท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล
ค่ะ
ท่านเล็งเห็นการศึกษาเป็นสำคัญที่สุด
อืม ค่ะ
ท่านบอกว่า ให้ประชาชนมีความรู้มากที่สุดในเขตเทศบาลนะคะ
ค่ะค่ะค่ะก็เป็นคนที่มีศักยภาพของแม่ระมาดต่อไปเนี่ยค่ะทางท่านนายกวางแผนเรื่องของการบริการการศึกษาแก่ชุมชนไปถึงขนาดไหนยังไงคะ
<coughs> ตอนนี้อย่างเงี้ย ทีเนี้ยที่เราจัดมาเนี่ยตั้งแต่ปี 53 เนี่ยมันเป็นการศึกษาในระบบ นอกระบบนี่ก็มีบางส่วน
ค่ะ
ก็มีฝึกอาชีพอย่างเงี้ยครับ ก็มีวิทยาชนเขาก็อาชีพมาฝึกพวก ช่างซ่อมเครื่องมือการเกษตรพวกภาษาพม่า
ค่ะค่ะ
พวก ทำกับข้าวไกด์อะไรเงี้ยหลายอาชีพที่เราทำไปแล้วประมาณ 6-7 อาชีพ
ค่ะ
นะครับทำไปแล้วอันนี้คือนอกระบบแต่ทีนี้ครับ ด้วยศักยภาพ นะครับด้วยระเบียบอำนาจหน้าที่ระเบียบกฎหมายที่ไม่เอื้อต่างๆเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถทำได้แต่เราคิดเราฝันว่า
ค่ะ
<coughs> วันหนึ่งนะครับ คือเรามีแผนไว้เรียบร้อยแล้วออกแบบเรียบร้อยแล้ว คือเราอยากให้เป็น ต้นแบบจริงๆเลยท้องถิ่นเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
เราคิดเรื่องการศึกษาให้กับคนของเขาได้นะอย่างเงี้ย คือผมออกแบบศูนย์พัฒนาศักยภาพชุมชนชายแดน
ค่ะ
ขึ้นมานะฮะซึ่งมี4ชั้น ศูนย์พัฒนาศักยภาพชุมชนชายแดนเนี่ย ใช้งบประมาณ40กว่าล้าน ในศูนย์เนี่ยจะมีการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบทั้งหมดเลย ที่คิดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่ว่า วันนี้ครับแม่ระมาดเนี่ยเป็น1 ใน 3ของเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนจังหวัดตาก
ค่ะ
แล้วก็ เป็นพื้นที่ไข่แดงของ AEC ทีนี้คนในพื้นที่เนี่ย ยังไม่มีความรู้มากพอที่จะรับมือกับมัน แล้วก็จะช่วงชิงโอกาสเหล่านั้นเนี่ยให้ตัวเองได้โอกาสที่ดีจากการพัฒนาครั้งนี้ เราคิดว่าถ้าศูนย์ตัวนี้มีเนี่ย ก่อนที่พื้นที่มันจะถูกพัฒนาไปโดยแผนพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนะฮะ เราอยากให้เขาเนี่ยได้เข้ามาเรียนให้หมดส่วนอาชีพกลุ่มคนที่ไม่เรียนแล้วเนี่ยถือว่าไปไม่ได้ทางในระบบก็มาฝึกอาชีพให้หมดเลย เราจะทำให้ทุกคนเนี่ยที่มีอาชีพเนี่ยเกษตรก็มารับผมได้มาอะไรได้มาเป็นผู้ชำนาญการเกษตรอะไรได้ ให้เขามี certificate ทุกคนติดมือไป
ค่ะก็เป็นส่วนที่ทางเทศบาลตำบลแม่ระมาดโดยท่านนายกอาร์ตนะคะหรือว่าท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดดร.ชัยณรงค์มะเดชะได้เป็นจุดยืนในการให้การศึกษากับคนในพื้นที่นี้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่นี่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะนะก็เป็นทั้งศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงต่อไปของรายการค่ะช่วงหอกระจายข่าวและช่วงจึงเรียนมาเพื่อทราบกันก่อนค่ะ ช่วงหอกระจายข่าว นายน้อยวงวิทยานันท์นายกเทศมนตรีเมืองปางมะค่าจังหวัดกำแพงเพชรร่วมเปิดงานวันประมงแห่งชาติณคลองท่าตะอยู่หมู่ 13 เทศบาลตำบลโรงช้างจังหวัดเชียงรายพ่นหมอกควันเพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในพื้นที่หมู่ 2 บ้านสันกอง เทศบาลตำบลบ้านหลวงจังหวัดเชียงใหม่จัดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ดร.ชัยณรงค์ มะเดชะนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดจังหวัดตากได้รับเกียรติจากนายอำเภอแม่ระมาดให้เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากรภาครัฐเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับเขตเศรษฐกิจพิเศษ นางเพลินพิศศรีภพนายกเทศมนตรีเมืองตาคลีจังหวัดนครสวรรค์มอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการประจำเดือนกันยายน 2559 พร้อมจัดบริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นจากเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุข นายวิโรจน์หวั่นทอกนายกเทศมนตรีตำบลเวียงสาจังหวัดน่านเป็นประธานพิธีทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลณศาลาอเนกประสงค์บ้านน้ำหลง นายจิรเดชศรีวิราชนายกเทศมนตรีเมืองดอกคำใต้จังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดโครงการคัดกรองและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต้านภัยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงปี 2559 เทศบาลตำบลสากเหล็กจังหวัดพิจิตรจัดประชุมโครงการบ้านท้องถิ่นประชารัฐร่วมใจเทิดไท้องค์ราชันราชินีณศูนย์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลบางระกำเมืองใหม่จังหวัดพิษณุโลกให้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำกระสอบทรายกั้นประตูน้ำหนองชุมแสงป้องกันความเสียหายจากน้ำท่วมที่นาของชาวบ้าน นายกิติพัวช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ต้อนรับนายแพทย์ระเมศว่องวิไลรัตน์ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลหล่มสักคนใหม่ เทศบาลตำบลบ้านปินจังหวัดแพร่นำคณะผู้สูงอายุศึกษาดูงานเทศบาลตำบลเชิงดอยจังหวัดเชียงใหม่ตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุปี 2559 เทศบาลตำบลปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนขอเชิญชมประเพณีกาดหลู่เมืองปาย 2559 ฉลองครบรอบ 60 ปีเทศบาลตำบลปายวันที่ 14-15 ตุลาคมบริเวณเทศบาลตำบลปาย นายปิยะพินิจผลนายกเทศมนตรีตำบลน้ำโจ้จังหวัดลำปางเป็นประธานเปิดโครงการสร้างเสริมผู้สูงอายุจิตใจสดใสร่างกายแข็งแรง เทศบาลตำบลต้นธงจังหวัดลำพูนจัดทำโครงการอบรมเผยแพร่กฎหมายแก่ประชาชนเพื่อให้ประชาชนรู้และเข้าใจสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน นายชวนินทร์เพมะนายกเทศมนตรีตำบลกงไกรลาดจังหวัดสุโขทัยต้อนรับกลุ่มผู้สูงอายุจากเทศบาลตำบลคลองตาคตจังหวัดราชบุรีที่ศึกษาดูงานศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุและผู้พิการของเทศบาลตำบลกงไกรลาด นายเศรษฐชัยหทัยวัฒน์ปลัดเทศบาลตำบลบ้านเกาะจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดโครงการตายายสอนหลานโดยมีกิจกรรมฝึกสอนให้เด็กๆหัดทำขนมสาคูสานปลาตะเพียนเพื่อสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น นายพงษ์ธรจิวานุพันธ์นายกเทศมนตรีตำบลลานสักจังหวัดอุทัยธานีจัดโครงการเทศบาลพบประชาชนปี 2559 ภายในงานมีหน่วยงานราชการร่วมออกบริการให้กับประชาชน
ช่วงจึงเรียนมาเพื่อทราบ
เพื่อให้การจัดหาและควบคุมการใช้ยาของบุคลากรทางการแพทย์เป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใสสมเหตุผลไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจึงขอให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่กำชับผู้บริหารโรงพยาบาลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสถานีอนามัยที่ถ่ายโอนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นศูนย์บริการสาธารณสุขขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ปฏิบัติตามประกาศคณะกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาติเรื่องเกณฑ์จริยธรรมว่าด้วยการส่งเสริมการขายยาของประเทศไทย 2559 และระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดหลังจากที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้รับเรื่องร้องเรียนในการปฏิบัติหน้าที่การจัดหาและควบคุมการใช้ยาของบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลหลายแห่งในด้านการใช้ยาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆของโรงพยาบาลที่ไม่ถูกต้องอันอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐทำให้ค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลสูงเกินควรการบริโภคยาไม่สมเหตุผลและส่งผลต่อสุขภาพของผู้ป่วยกับปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนที่อาจก่อให้เกิดการทุจริตหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ จึงเรียนมาเพื่อทราบดังนี้ค่ะอ้าวหมดเวลาของรายการสถานีเทศบาลสัปดาห์นี้แล้วนะคะเราลาด้วยบรรยากาศที่ทั้งอบอุ่นแล้วก็มีความรักความสามัคคีอนาคตเกิดขึ้นที่เทศบาลตำบลแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ